สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา วี เอส ศึกระหว่างทีมของ Titan Cameraman และก็ทีมของเจ้า Skibidi Toilet กันค่ะ เอาล่ะวันนี้จะนำทีมในตัวอะไรกันบ้างถ้าอย่างนั้นเราไปลอง วี เอส กันเลยศึกนี้ก็จะเป็นศึกระหว่างของ Titan Cameraman Upgrade กับเจ้าพวกเหล่า Titan Drillman แล้วก็ Titan Speakerman กับพวก Skibidi Toilet แล้วสำหรับ Titan Cameraman Upgrade เขาก็ได้มีการเพิ่มอาวุธเข้ามา นั่นก็คือปืนกลและดาบแสงเลเซอร์พร้อมกับปืนกลแสงเลเซอร์ ดูชุดของเขาสักก่อนยังกับหุ่นยนต์นักรบไปแหละและดูข้างหลังของเขาดิปืนใหญ่มากเลย และมีพลังงานคอนอยู่ตรงบริเวณเกาะตรงกลางหน้าอกของเขาด้วย
ร่างนี้เป็นร่างอัปเกรดล่าสุดเลยนะของ Titan Cameraman อย่างเท่ดูดาบเขาสิ
ท่าทางเขาจะมั่นใจว่าศึกนี้เขาจะชนะนะ
แต่ดาบนี่คุ้นๆอยู่นะ
ใช่ดาบนี้คุ้นมากเลยใน Minecraft ก็มี เอาล่ะเราจะเอา G-Man ออกไปสู้ ซึ่งเวอร์ชัน G-Man ตัวเนี้ยเรายังไม่เคยเอาออกมาสู้เลยนะ เขามาพร้อมกับเอ่อแว่นตากันแดด
แล้วหน้าเขาไปโดนอะไรมาแล้วเขากินซอสมะเขือเทศเลอะหน้ามาเหรอ
เขาน่าจะผ่านศึกสงครามมาเยอะนะ แต่ว่าเขาก็ยังยิ้มแฉ่งได้ เฮ้ย เขามีปืนเลเซอร์กี่กระบอกกันแน่เนี่ย ท่าทางเขาจะมีรูปืนเลเซอร์หลายกระบอกเลยแหละ พร้อมที่จะยิง Titan Cameraman ของเรา แต่ว่าเขายังไม่รู้ว่า Titan Cameraman ของเราเนี่ยอัปเกรดมาแล้ว
นั่นไงโอ้โหดูเขายิงกันสิโอ้โห
ยิงกันโอ้โห แสงสีเสียงตุ้มตามมากเลย
ทีเดียวตุยเย่เลย
มันตุยไวเกินไปนะ เราเลยแบบเสกเพิ่มแล้วกันเนาะ spawn เพิ่มให้มันสู้ด้วยกันเพิ่ม โอ้แย่แล้วศึกนี้ ตึกจะถล่มหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ยดูเขายิงกันนี่อือหือ
โอ้โหตุ้มตามน่าดู
เละ
ไอ้ที่เละคือไอ้เจ้าจีแมนนะ <laughs> นี่เขาตามไปยิงกันถึงในซอกตึกเลยนะ
โอ้โหไม่รอดหนีไปนู่นยังหนีไม่พ้นเลยนะ
แสงวูบวาบมากเลยอะว่า Titan Cameraman Upgrade ไหนแน่มากเลย เดี๋ยวนายต้องมารอศึกชิงชนะเลิศช่วงสุดท้ายนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Titan Drillman ของเราค่ะ เวอร์ชันนี้จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ ที่เขาเพิ่มเข้ามา มันมีพลังงานคอตรงบริเวณหน้าอกด้วยนะ และมือของเขาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นกำปั้นเหล็ก หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสว่านเหล็กก็ได้ค่ะ
โอ้ยโมเดลเขายังสวยตัวเนี้ยเหมือนในซีรีส์เป๊ะเลย
เหมือนใน Official เลยเนาะแต่ดูหูของเขาดิเป็นสว่านสีดำ ข้างหลังนะคะก็จะมีคล้ายๆกับเอ่อ jetpack จรวดนิวเคลียร์หรืออะไรประมาณนี้นี่แหละ เสียดายนะว่าเขาบินไม่ได้อะแต่ว่าเขากระโดดได้สูงนี่ดูท่าต่อยกันต่อยแล้วก็ทุบพื้น
อือหืออะไรเท่ขนาดนั้น
ไม่ กระโดดลอยเกินตึกตึกเล็กๆเนี่ยไม่คารนามือเขาหรอกนะ แล้วเปลี่ยนจากมือเหล็กเนี่ยให้กลายเป็นสว่านเจาะพื้น
อ้วนๆขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลยจะกระโดดได้สูงขนาดนี้
เฮ้ยอย่าดูถูกนะ อย่าดูแค่รูปร่างภายนอกนะ ภายในของเขาอะคาดเดาไม่ได้เลยแหละ ดูท่าเจาะพื้นดิอย่างเท่อะ
โหดเกิน
มันสามารถเจาะให้พื้นพังได้จริงๆเหรอเนี่ย อุ้ยดูดิพื้นเป็นรูพุนเลยว้าวสุดยอดถ้าอย่างนั้นมาสู้กับพวกเราทหารของ Skibidi Toilet ดูดิโอ้ยเขามีท่าต่อย และเวลาเขาใช้สว่านเจาะพื้นเนี่ย มันจะเป็นท่าไม้ตายของเขานะ สามารถสร้าง damage รอบตัวได้เลยแหละ เขาเท่ขนาดนี้ แล้วต่อมามาเจอกับ Upgrade Scientist Inventor Toilet เจ้าตัวเนี้ยก็ไร้ไม่เบานะ ดูที่แขนทั้งสองข้างของมันดิ คล้ายๆกับออคโตพุสแล้วล่ะ
มาเป็นแขนเอเลี่ยนเลยนะอุ้ยสยอง
ท่าทางมันมั่นใจมากเลยว่ามันจะชนะใช่ป่ะมันยิ้มมาเลยอ่ะเฮ้ยฉันแน่ใจว่าศึกคราวนี้ฉันเอาอยู่
เอาแล้วจะเอาอยู่เปล่า
ถ้างั้นก็เจอกับ Titan Drillman ของเราหน่อยเป็นไง
โอ้โหเรียบร้อย
ทำไมมันตุยไว้ยังไม่ทันเห็นเจาะพื้นเลย
เอาอีกเอาอีกอย่างน้อยไปเอาให้เยอะๆ
เอาสปอนมาประชันชิดหน่อยละกัน
โอ้โหโดนหัวจิ้มทีเดียวตายเรียบ
อันนี้ก็ยังไม่ทันเห็นท่าต่อสู้มันเลยนะ โดนสว่านเจาะไปซะก่อน
ใครจะไปสู้ได้
ตัวนี้ว่าเท่แล้ว เดี๋ยวมันจะมีเจ้า Titan Drillman อีกเวอร์ชันหนึ่ง นี่คือ Titan Drillman อีกเวอร์ชันหนึ่ง เขาสามารถดำดินได้ เขาเป็นขอมดำดินหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่แน่เขาสามารถเจาะทะลุพื้น แล้วก็มุดลงไปในพื้นใต้พื้น แล้วก็โผล่ขึ้นมาใหม่ได้ ราวกับตัวตุ่นยังไงอย่างนั้นเลยแหละ
เออว่าแต่ว่าเวอร์ชันนี้เขาไปเต้นแอโรบิกมาเหรอทำไมเขาผอมลงเนี่ยผอมเพรียวเข่าดีเลย
เวอร์ชันนี้ก็จะตัวผอมเพรียวลงมาเยอะหน่อยนะ เพราะว่าให้มันดูสมส่วนไม่ให้ดูแบบว่าอ้วนตุ๊ดตาจนเกินไปเนาะ แต่ความโหดของเขาก็ไม่ได้จืดจางลงไปเลย ดูดิ จีจีน่าดูเลย สู้กับ Oven Toilet เนี่ยเป็นไงล่ะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นเตาเผาแล้วก็มีไฟลุกอยู่ในเตาเผานะ แต่ว่าไม่รู้ว่า Titan Drillman เนี่ยจะทนความร้อนได้สักแค่ไหน ถ้าเข้าไปเนี่ยคงมีทั้งใบเลื่อย แล้วก็มีทั้งเตาเผาปฏิกรณ์มันคงจะสุกร้อนน่าดูเลยแหละ
อุ้ยหมุนติ้วหมุนติ้วเลย
แถมตัวของรถมันยังทำจากรถถังอีกเหรอ ทำจากล้อรถยนต์ หน้าทางจะเป็นสิบล้อได้มั้งเนี่ย เอาแล้วเราเดินมาแล้ว โอ้โห
โอ้โห
เอามันมุดดินขึ้นมาเจาะ
ตั้งแต่เล่น Garry's Mod มาเพิ่งเคยเห็นท่าอลังการขนาดนี้ครั้งแรกเลยนะ
โอ้ยมันกระทืบได้ด้วย ไอ้นั่นก็กัด ไอ้นั่นก็กระทืบอย่าเอาสว่านเจาะเอาแต่เจาะเข้าไปนะ แล้วก็มุดดินหนี
โอ้โหโหดเกิน
แล้วก็โผล่ขึ้นมาใหม่ นี่มันจ้วงต่อ มันจ้วงต่อเป็นไงล่ะ
จ้วงเข้าปากเลยนะ
นี่มีท่าเดินย่องเลยนะ เขาจะเดินย่องย่องเลยนะเพราะกลไกเขาน่าจะเป็นพวกหุ่นยนต์อ่ะ มันก็เลยต้องเดินย่างกรายเหมือนพวกหุ่นยนต์ยังไงล่ะ สว่านบนหัวเขามันยาวดีเนาะ ต่อไปก็จะเป็น Armor Speakerman Titan เป็น Titan Speakerman ที่ใส่เกราะเหล็กนะ
ว้าวเวอร์ชันที่เรารอคอยอยากเล่นเวอร์ชันนี้มานานแล้ว
หรือมันทำจากแร่ไวเบเนียมก็ไม่รู้ เขาบอกว่าเป็นแร่ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ว่าอาจจะเป็นแค่เกราะเหล็กก็ได้นะ ใครจะไปรู้กันเล่า แต่ดูอาวุธของเขาดิ โอ้โห เหมือนเขาจะเพิ่มดาบ แล้วก็จะมีปืนไอพ่นไฟอยู่ด้วยแหละ
ว่าแต่ว่าถ้าเขาทำจากไบเบเนียมจริงนะไม่ต้องเล่นแล้วโหดเกินไม่มีใครต่อยเข้าล่ะ
ที่แน่ตัวเนี้ยยิงไฟได้นะมาสู้กับเจ้า Skibidi Toilet Clown หรือว่าเจ้า Skibidi Toilet ตัวตลกที่มาจาก Multiverse
เฮ้ยคู่แข่งเขานี่นะใน multiverse เขาก็สู้กันน่
ทำไมตัวนี้มันยืดไปยืดมาก็ไม่รู้
นั่นดิผมว่าเป็นแบน
แต่ว่าเห็นหน้าตามันก้องแก๊งแบบเนี้ย เจ้า Toilet ตัวนี้มันโหดมากเลยนะ เรียกได้ว่าเลือดเยอะตีแรง เจ้า Titan Speakerman เกือบจะเอาไม่รอดเหมือนกันแหละ เกือบจะเอาไม่อยู่ก็ว่าได้นะ เอาล่ะ มาลองดูกัน
โอ้โหเจอยิงก่อนเปิดก่อนได้เปรียบนี่ยิงเลเซอร์ด้วย
ยิงเลเซอร์สีแดงเราก็ยันหน้าไปทีนึง
<laughs> โอ้ยพ่นไฟใส่
พร้อมกับพ่นปืนไฟใส่
โอ้โหอะไรจะโหดร้ายขนาดนี้
แต่ว่านั่นเจ้า Toilet ก็ไม่เป็นอะไรสักเท่าไหร่นะ
เฮ้ยดูดิมันไม่สะทกสะท้านเลยอะ
มันยังคงเดินหน้าต่อสู้ไม่ลดละ
เฮ้ยงานงอกแล้วอะคดีจะพลิกไหมเนี่ย
ปล่อยพลังคลื่นเสียง มันก็ไม่สะทกสะท้าน ดูดิ
โอ้โหสารพัดท่ามันยังไม่ตายเลยอะ
ซ้ำด้วยเลเซอร์กับพ่นไอไฟเนี่ยมันก็ยังไม่แบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะ
นี่ถ้าไม่อัปเกรดใส่เกราะไม่น่าจะสู้ได้มั้งเนี่ย
ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่โหดแต่แบบเฮ้ยทำไมมันโหดอ่ะ โหดได้ไงเนี่ย ดูดิ
เกินไปเปล่า
ใช้เวลานานอยู่สักพักก็แหละ กว่า Titan Speakerman Armor ของเราเนี่ยจะจัดการเจ้า Toilet ได้
โอ้โหเจอทั้งคลื่นไฟทั้งคลื่นเสียง
ก็ให้มันรู้ไปว่ามันจะมีชีวิตอยู่รอดนะ ต่อไปก็จะถึงทีมของ Drillman Rush Drillman Rush เนี่ย ตัวเขาก็จะไซส์ประมาณแบบใหญ่กว่าเราหน่อยนะ แต่ว่าที่จ็อบแล้วก็เขาจะมีสว่านเนี่ย อยู่ข้างหลังของเขางอกออกมาประมาณสี่อันด้วยกันนะ แล้วบนหัวเขาก็จะมีสว่านอีกอันนึงไว้คอยเจาะ
โอ้โหเท่เหมือนซีรีส์ดูโซ่นั่นสิ
นั่นมันโซ่ใส่สว่านใช่เปล่า
นี่เอามาเยอะๆ
แต่ว่าเลือดเขาน้อยเราเลยต้อง spawn เขาออกมาหลายๆตัว
มาสักกองทัพหนึ่งเลยนะ
อืมเยอะเกินไปมันก็ lag นะ map อาจจะบึ้มได้ เอาล่ะจำนวนเท่านี้ก็ได้เวลาที่เราจะเสกเจ้า Skibidi Toilet Clown Mini Purple เนี่ยออกมาแล้ว
อ้าวเฮ้ย <laughs> ตัวตลกตัวเล็กก็มา
มันดุกดุยเหมือนกันเลย มันจะสู้ไหวไหมเนี่ย
น่าดิหน้าตาไม่น่าได้เรื่องเลยนะ
เพราะว่า Rush Drillman ของเขาก็พอจะจัดการได้อยู่บ้างหรอกนะ ไหนลองประจันบานกันดูดิ
เอาแล้ว fighting
ศึกคราวนี้ใครจะอยู่ใครจะไป
โอ้โหเจอเปิดก่อนแล้วอือจ้วงเข้าไปโอ้โหตายเรียบ
เฮ้ยมันฉกแรงนะเนี่ย เฮ้ยเห็นหน้าตามันเหมือนตัวตลกอย่างเงี้ย มันจัดการ Rush Drillman ของเราซะแบบตายเกลี้ยงเลยอ่ะดูดิ
โอ้ยมันจับกินด้วยหรือเปล่าเนี่ยสยองจัง
นอนกันเกลื่อนเลยโอ้ยผิดคาดอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเจอกับ Drillman แบบร่าง small เนี่ยเป็นไง ก็คือ Drillman ร่างเล็กร่างปกติอะนะ แต่เลือดก็อาจจะน้อยอยู่ดีนั่นแหละ แต่ว่าที่หัวของเขาแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะ อย่างตัวเนี้ยไม่ได้ใส่ดอกสว่านอยู่บนหัวของเขานะ เดี๋ยวเราลอง spawn หลายๆตัวแล้วมาดูความแตกต่างของเขากัน
เฮ้ยดูดิเขามีหลายเวอร์ชันเลยนะเวอร์ชันที่ไม่มีดอกสว่านกับมีดอกสว่านกับมีที่จับก็มี
เดี๋ยวขอดูใกล้ๆก่อน อย่างตัวพวกนี้ก็จะไม่มีดอกสว่านเนาะ อะไรประมาณนี้อย่างตัวนี้มีไอ้ตัวนี้แบบเหมือนสว่านของเขาแบบแหลมดีนะ
นี่มันสว่านไฟฟ้านี่นะ
ถ้าอย่างงั้นมาเจอกับ Skibidi Toilet Bar Roof เนี่ยเป็นยังไงล่ะหรือว่าเจ้า
อ๋อหอ
Toilet ถังไม้
กองทัพไม้ก็มา
เอ่อเขานึกยังไงเขาเอาแบบถังไม้มาเป็นแบบเกราะป้องกันโล่ตัวเอง
น่าดิแล้วโถส้วมเซรามิกไปไหนหมดแล้ว
เซรามิกก็ยังดูโหดนะ แต่ว่าถ้าเป็นถังไม้เนี่ยโดนไฟก็ไม่น่าจะอยู่หรอกมั้ง
นี่เลยไม้ต้องเจอกับสว่านเนี่ยเจาะเข้าไปเจาะเลยเจาะเข้าไป
แต่ตัวมันใหญ่นะ
ดูได้เปล่า
เฮ้ย Drillman ของเราก็กระจายตัวออกไปสู้เหมือนกัน
อือหือต่างคนต่างเจาะไม้
เอาเกิดเอฟเฟกต์การต่อสู้เกิดขึ้น แต่ว่าก็กระเด็นกระดอนกันไป แต่ว่าดูดิ เฮ้ยตัวมันเล็กมันเลยฉกไม่ค่อยโดนหรือเปล่า หรือว่ามันมีจำนวนเยอะ
เฮ้ยงานเข้าแล้วมีคนเริ่มตุยแล้วอ้อมแย่แล้ว
อ้าว Drillman ของเขาไปละ
ไม่
อย่างว่าตัวใหญ่มันก็ล้มทับตัวเล็กอะนะ
โอ้โหกิ้งคาโลเรียบเลย
<laughs> ก็รู้ๆกันอยู่อะไม่น่าจะสู้ได้
แล้วพวกนี้เขาไม่ใช้ปืนเลเซอร์เขาต้องเอาหน้าเจาะอย่างเดียวอ่ะ
ไอ้พอมันชนะมันยิ้มใหญ่เลยท่าทางมันอารมณ์ดีอะเนี่ย <laughs> โอเค
เดี๋ยวต้องเจอแก้แค้น
ตัวต่อไปนะคะจะเป็นทีมของ Clockman ค่ะ หรือว่าตัว Clockman นะ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะนะคะ ทรงยุโรป แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะเปราะบางหรือเปล่านะ แต่ว่าดูจากหัวจากไซส์ของเขาแล้วน่าจะทำจากแก้วหรือเปล่า
โอ้โหถ้าเป็นแก้วนี่โดนทีเดียวก็ตุยเย่แล้วไหมอ่ะ
เหมือนจะทำมาจากโหลแก้วเลยนะ เฮ้ยแต่เขาเป็นนาฬิกาทรงยุโรปเลยนะ แล้วก็น่าจะเลือดน้อย เราก็เลย spawn มาหลายๆตัวหน่อย
ไม่น่ารอดนะพี่เคนว่า <laughs> ต้องมาเยอะๆสักกองทัพหนึ่ง
เราจะสู้กับเจ้า Skibidi Toilet ตัวไหนดีล่ะ เอาเป็น Skibidi Toilet Warder ดีกว่า ตัวนี้น่าจะโหด เพราะว่าตัวนี้มีเป็นมือเครื่องจักรกลสังหารนะ
โอ้ยน่ากลัวมากเลยหน้าตายังโหด
โอ้ยด้านหลังมันเหมือนเป็นจอมอนิเตอร์ด้วยนะ แล้วมันก็ใส่แบบคล้ายๆกับเกราะป้องกันหน้ากากของมันด้วยเอาแล้วแล้วลองให้สู้กัน
เอาเลยตะลุมบอลนี่นะเราต้องมีเยอะกว่าเราต้องชนะ
โอ้ยไม่ไหว
อ้าวเพื่อนไปแล้วหนึ่งโอ้โห
Clockman ของเขามันแบบอ่อนด้อยเกินไปอ่ะ
เรียบ
ตัวมันเล็กอ่ะ
ว่าแล้วหัวเขาเป็นกระจกเขาจะไปสู้ไหวได้ไงอ่ะ
มันสู้ไม่ไหวอะดิ มันต้องเอาพวก Titan Cameraman มาสู้มากกว่านะ
นั่งกอดเข่าเลยทีเดียว
ศึกสุดท้ายมาถึงแล้ว จะเป็นศึกรวมหัวกะทิทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Titan Drillman Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman ใส่เกราะ
นี่เลยเขา tag team กันมาแบบจัดหนักเลยวันนี้
แล้วก็ทีมของ Skibidi Toilet ที่มาพร้อมกับถังไม้โฮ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 คิดว่า G-Man จะช่วยพวกนายได้เหรอ ไม่มีทางซะหรอก
เฮ้ยแต่เขามีตัวใหญ่ๆเยอะอยู่นะเอาแล้วโอ้โหตุ้มตั้ม
แต่ดูไม่ทันนะว่าเขาสู้ยังไง
ตัวเล็กนี่ไม่เหลือไปกันหมดแล้วนะ
ดูทันแต่ Drillman เอ้า Titan Cameraman นายยืนทำอะไรอยู่อ่ะไอ้กินลังเพื่อนไม่มาช่วยเพื่อนอ่ะ ติดกำแพงอยู่ตรงตึก
เฮ้ยแต่ว่าเจ้าจีแมนกับแซนที่จะมองแท่งไปหมดแล้วนะเรียบร้อย
ถ้าไม่ได้ Titan Drillman ศึกครั้งนี้อาจจะเดือดร้อนก็ได้นะ
โอ้โหอันนี้ก็โหดเกิน
แต่ที่แน่พระเอกในวันนี้ก็คือ Titan Drillman
บุกเดี่ยวกันสองคนเลยนะ
ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็เล่น Garry's Mod ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ Garry's Mod เอามา วี เอส กันแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย